สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการตาถึง เรื่องราวของความเชื่อนะครับถือว่ามีอิทธิพลต่อจิตใจเป็นอย่างมากและเรื่องราวของความเชื่อเช่นกันครับถือว่าอยู่คู่กับมนุษย์มาอย่างยาวนานศาสตร์แห่งความเชื่อนั้นถูกแยกย่อยออกไปหลายแขนงด้วยกันนะครับวันนี้ครับเราจะพาไปตาถึงเกี่ยวกับอีกหนึ่งศาสตร์ของความเชื่อเราเรียกกันว่าโทรจิต
เมื่อหัวใจสิงห์หลอมรวม เสียงคำรามกึกก้อง กับชัยชนะที่โลกต้องจดจำ แชมป์ไม่ได้วัดกันที่คำพูด
Two Lions, one Pride.
สิงห์คอร์ปอเรชั่น and Chelsea Football Club
โปรเจกต์นี้ผมเลือกคุณ
ชีวิตขาลงอยู่กับขาลงให้เกิดประโยชน์กับตัวเองสูงสุด เอ บี Hero Schneider เปลี่ยนมุมมองให้กับชีวิตคุณ
สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น ปูนซีเมนต์นครหลวง เครื่องเสียงติดรถยนต์ไพโอเนีย บริษัท เอ ดี Hero Schneider ประเทศไทยจำกัด ผู้นำนวัตกรรมลิฟต์โดยสาร ชาขาวผสมสมุนไพรตราไวท์เนเจอร์ คัดสรรคุณประโยชน์ให้ตรงใจคุณ
แน่นอนครับผู้ที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวศาสตร์แห่งความเชื่อก็ต้องคนนี้เลยครับสวัสดีครับคุณนกเอี้ยงครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอถามเกี่ยวกับเรื่องของโทรจิตนั้นศาสตร์แบบนี้นั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
อ่าเป็นการติดต่อสื่อสารทางจิตนะคะซึ่งความหมายของคำว่าโทรจิตนั้นถ้าเราใช้คำว่า Six Sense มันจะมีความหมายที่ลึกเกินไปถ้าเราใช้คำว่าโทรจิตอ่ะมันจะสามารถเข้าใจได้ง่ายกว่า
คำว่าโทรจิตนั้นอาจจะดูกว้างไปทางคุณนกเอี้ยงใช้สื่ออะไรเป็นสื่อกลางในการที่จะต่อในการดูโทรจิตได้
โทรจิตเป็นการสื่อความหมายออกมาจากจิตก็จริงอ่ะแต่เราใช้ไพ่ยิปซีอ่ะสื่อเป็นสื่อกลางเพราะว่าไพ่ยิปซีเป็นรูปธรรมที่สามารถที่สังคมสามารถมองเห็นและก็สัมผัสได้ ซึ่งถ้าไม่มีสื่อกลางตรงนี้สังคมจะไม่ค่อยยอมรับว่าอาจจะคิดว่าเราอาจจะเพ้อเจ้อตรงนี้ว่าไพ่ยิปซีจึงเป็นสื่อกลางที่ทำให้สังคมมองเห็นและรับรู้ได้เป็นรูปธรรม
และโทรจิตสามารถที่จะช่วยเหลือในการดำเนินชีวิตของคนคนได้อย่างไรบ้างครับ
จริงๆแล้วความหมายของโทรจิตก็คือพลังจิตของเรานี่เองพลังจิตของคนเรานี้มีมา ตั้งแต่เรากำเนิดมาแล้วเพียงแต่ว่าคนเราสะสมมามากหรือน้อยมันขึ้นอยู่แต่ละบุคคลไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นว่าถ้าเผื่อเราอยากจะมีบารมีเสริมก็คือการปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมเพื่อ เจริญสติเพื่อให้เกิดสมาธิเจริญสติคือเหตุสมาธิคือผลคือการสร้างเหตุไปหาผลเมื่อเราปฏิบัติธรรม ในถึงขั้นระดับฌานแล้วนั่นคือเขาเรียกว่าโทรจิตโดยสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มรูปแบบแต่ถ้าถึงขั้นระดับกลางระดับหนึ่งสามารถที่ช่วยเหลือตัวเองให้มีสติสัมปชัญญะในการตัดสินใจปัญหาคือพูดง่ายๆว่ามีความรอบคอบมากขึ้นนั่นเอง
ในเมื่อทุกคนก็มีโทรจิตและเราสามารถที่จะดำเนินชีวิตและฝึกฝนเกี่ยวกับเรื่องราวของโทรจิตได้อย่างไร
ทางพระพุทธศาสนามีหลักเดียวคือต้องปฏิบัติ นะคะปฏิบัติทฤษฎีไม่พอต้องปฏิบัติการปฏิบัตินี้คือการลองผิดลองถูกการฝึกสมาธิวันละห้านาทีเท่ากับเราเสริมสร้างสร้างพลังจิตไม่ว่าสมมุติว่าเราอยู่ในที่ทำงานเรา นั่งคำบริกรรมว่า พุทโธพุทโธพุทโธไม่ต้องคิดเรื่องอื่นเลยประมาณห้านาทีเท่ากับเราเสริมพลังจิตเข้าไปแล้วยิ่งกว่าเรานอนหลับประมาณสองชั่วโมงด้วยซ้ำไป อ่าเพราะฉะนั้นรายละเอียดถ้าอยากจะรู้ลึกมากกว่านี้ดิฉันมีหนังสือเกี่ยวกับหลักธรรมมีชื่อว่ากรรมสัญญาโดยนกเอี้ยงโทรจิต
ก็นำปฏิบัตินำไปฝึกฝนก็จะทำให้ทุกคนนั้นมีโทรจิตสามารถที่จะสื่อสาร มองรู้มองเห็นกันได้นะครับ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณนกเอี้ยงนะครับที่มาพูดคุยเกี่ยวกับสาระดีๆในแบบของคนตาถึงเกี่ยวกับเรื่องของโทรจิตนะครับ และอย่าลืมพบกับเรื่องราวดีๆในแบบฉบับของคนตาถึงได้ใหม่นะครับทุกวันเสาร์เวลาเดียวกันนี้ทางททบห้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เกลียวกราว